ครับจาก แจ้งสว่าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เริ่ม battle ครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง บอลอยู่ในการครอบครองของ น้องแมนยูเอ็กลูกน้ำธนเภา บอลอยู่ที่หมายเลขห้า จ่ายบอลขึ้นมาที่หมายเลขหกหกคืนกลับเข้าหมายเลขห้ากลับไปตั้งตำแหน่งที่ตัวฐานหมายเลขสามไปที่ผู้เล่นตัวสำคัญก็หมายเลขสิบเอ็ดแม่
โอ้ วันทูไม่ได้
แทงไปให้เพื่อนเพื่อนไม่วิ่งครับ หมายเลขสามครับอีกหนึ่งที่แมนสำคัญของ
ตะวันตะวันตะวันหลังก่อนตะวันหลังก่อน
ภูผาฟาร์มเอ็กพี่แทงน้องพอ มาดูครับแม่
บอลบอล
จะเดินงานนางฟ้าเข้ามาครับแล้วจะเข้าชิงไปรับถ้วยใบใหญ่ได้หรือไม่เอาได้ลงแล้วพี่เพชรน้องพอ
โอ้ย
เอาละครับหมายเลขสิบครับ ทำประตูขึ้นนำให้กับพี่แพนน้องพรแล้วครับโอ้โห
ช่วยดิช่วยดิ
รอบรองครับโค้ชเชามาเองครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับ อดีตนักฟุตซอลไทยลีก หมอภาคขอนแก่นครับ
นี่แม่หนีนี่แม่หนี
ชวลิตพัดแก้ว เอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับโอ้โหสนุกแน่ครับพรุ่งนี้ครับเอาหมายเลขสองสามสามสาม
เฮ้ย
โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อ
ย
ยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้โหมาดีเหลือเกินครับ มา โอ้โห เอาแล้วครับน้องแมนยูครับงานหนักงานช้างแล้วครับโอ้โห ตามอยู่สองประตูครับแต่ว่าเวลายังเหลืออีกเยอะครับ
เฮ้ยชวนหน่อย เดินเดินเดินแล้ว
ยังเหลืออีกเยอะหมายเลขสาม
เล่นเล่นเล่น
หมายเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ดของ
ยังยัง
แมนยูครับมา
ตอนไปตอนไปกระพากระพา
สิบเอ็ดสิบเอ็ดครับนี่ครับคีย์แมนสำคัญครับคนนี้โอ้โหได้บอล เมื่อไหร่ครับมีโอกาสทีเดียวครับ
อย่าหนีดิ อย่าหนี
หมายเลขสามสามของน้องแมนยูแมนยูมาที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดทำทิ้งกับหมายเลขหกหกถึงจังหวะถึงจังหวะแล้วก็ยัดกันขวาสวยแต่ยังไม่มีโอกาสครับหมายเลขห้าคืนกำลังมาตั้งที่หมายเลขสามสามมาที่หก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 เกมกันด้านขวาให้กับหมายเลขสาม โลมาด้านซ้ายแล้วก็ตีบอลตีบอลแล้วก็ดึงดึงคืนกลับหลังตั้งกันที่หมายเลขสามอีกครั้งหนึ่งสามสามตัวถามยัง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 ได้แล้วก็ยัดมาด้านซ้ายหมายเลขหกจิ้มด้วยขวาไปชนะผู้เล่นฝั่ง
ถอยถอยถอย
เดียวกัน การเตะจากประตูภูผาฟาร์มเอาแล้วครับโอ้โหงานนางฟ้าทำงานแล้วครับโอ้โห
อืม
เฮ้ยแล้วมั่วแล้ว
กดทับดูไว้ครับ สามครับนี่โอ้โหนัดที่แล้วโชว์ฟอร์มไม่ออกครับ <laughs> มาเข้าฝั่งตอนรอบรองพอดีครับสิบสิบของโอ้โห ย้อนหลังหมายเลขสิบเอ็ดครับ เอาละครับน้องแมนยู น้องแมนยูได้บอลที่หมายเลขสิบเอ็ดตีต่อไปทางซ้ายให้หมายเลขหกแล้วก็จิ้ม สลับออกหลัง หมายเลขสามเดินกับไหลมาที่แบบยัดทะเลเอาโดนโดนโต้ไหมโดนโต้ไหมยังดียังโต้ไม่ได้เอาสิบเอ็ดสิบเอ็ดเล่นหมายเลขสามเอาล็อกเดียวมาได้หมายเลขสามขึ้นขึ้นแล้วก็ใส่ขวา ยังมองยังอยู่ เอาหมายเลขหกหกของแมนยูอ่าโดนแย่งครับ บอลไปเข้าทางพี่แพทองพรที่หมายเลขสามหมายเลขสามดึงโยกโยกแล้วมาตั้งที่หมายเลขห้า หมายเลขสิบดันลับมาเลยลงลงแล้วก็เตะต่อสิบเอ็ดพลิกพลิกเอาหมายเลขสามอยากอ่านออกอ่านได้แล้วก็เตะต่อหาหมายเลขสาม แล้วก็มี